こんにちはสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ นางาซากินะคะ จะไปนางาซากิซึ่งทริปนี้นะคะ ติดไว้ติดกันไว้อยู่สองปี เราวางแผนว่า จะไปนางาซากิกัน แต่ โควิดมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอโควิดมาชมพู่ก็ไม่ได้กลับมาญี่ปุ่นสองปีนะคะ นางาซากิมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ไปค่ะ
เราก็จะใช้ทางด่วนเส้นฟุกุโอกะนะคะ พอถึงฟุกุโอกะแล้วก็จะตรงเข้าไปที่นางาซากิ ซากะนางาซากินะคะ ช่วงนี้เราอยู่ที่พักรถระหว่างก่อน เข้านางาซากิแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนข้างล่างเป็นทะเลนะคะ เป็นจุดพักรถ มีกินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้วันแรกชมพู่จะไปที่ร้านพาเฟ่เขาบอกว่าเป็นร้านพาเฟ่ชื่อร้านโอลิมปิกในตัวเมืองนางาซากินะคะ มันจะสูงใหญ่ยาวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นบอกว่าใหญ่มาก ชมพู่จะสามารถ พิชิตโอลิมปิกได้ไหมทุกคน นี่ในเมืองนางาซากิก็ยังมีรถรางนะคะ ทุกคนไฟแดงการจราจรก็จะงงๆหน่อย ไปค่ะ ไปที่ร้านโอลิมปิกกัน
ทุกคนคะตอนนี้เรามาที่คาเฟ่โอลิมปิกนะคะ ก็จะมีคาเฟ่ยาวๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ จะกินอะไรนี่ นี่น่าจะเกือบสองเมตรเลยนะ หนึ่งเมตรไหม ร้อยยี่สิบเซน หนึ่งร้อยเซนแปดสิบ ยาวมากกินคนเดียวไม่ไหว แต่ชมพู่จะเลือกกินอันไหนดีเนาะ แต่ร้อยยี่สิบน่าจะกินไม่ไหวแล้ว これいい หนึ่งร้อยเซนติเมตรนั้น ใหญ่มากเนาะ น่าจะห้าหกคนกินได้เนาะ เนี่ย มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ที่ชมพู่เลือกกินคือสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ร้อยร้อยยี่สิบไม่ไหวกินคนเดียว
シュークリーム全部。
เธอรู้ไหม ชูครีมอันเดียวก็อิ่มแล้ว อันนี้กินทั้งหมด อืม
หัวตก กี่เซนติเมตรหรอ ทุกคนข้างหลังชมพู่อะพ่อลูกมาด้วยกัน เป็นเด็กนะ น่าจะกินประมาณแปดสิบหรือร้อยเซนติเมตร ไม่ไหวแล้ว
A few moments later.
ไม่ไหวแล้วทุกคน ครึ่งหนึ่งเหลือแค่นี้ นี่นะ กินได้แค่ครึ่งเดียวสี่สิบเซนติเมตร กินไม่ไหว ถ้าใครมาเที่ยวนางาซากินะคะ อย่าลืมนะคะ ร้านนี้ โอลิมปิก คาเฟ่ค่ะ ถ้ามากันสักสี่ห้าคนนะ กินร้อยยี่สิบเซนติเมตรน่าจะได้